สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนล้อขอบ 20 นะครับ5รู114 20 มาดูกันว่าจะต้องทำยังไงบ้างถึงจะใส่กับรถที่ดุมล้อ5รู112 นะครับ จะต้องแปลงยังไงจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมไปเปลี่ยนที่ไหนนะครับ
ตัวนี้คือพิมพ์สำหรับรู112นะครับสำหรับเวลาที่เราจะเจาะนะครับ มันเอาไว้ ตั้งให้เราเจาะได้ตรงโดยที่เราไม่ต้องคว้านเพื่อให้เสียเนื้อ ล้อเราไปนะครับ ว่า112กับ114มันต่างกันยังไง เบ้าด้านบนนี่คือของ112นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยของรู114ที่เห็นต่างๆเป็นขาวๆนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเจาะออกไปนะครับมันจะกินมาฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่ทำบล็อกแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือเขาจะใช้สว่านกวงให้ทั้งหมดเลยครับเป็นรูใหญ่ๆซึ่งมันจะเสียเนื้อล้อเราไปเยอะมาก พอเราเจาะเสร็จเราต้องคว้าน taper ใหม่สำหรับ112ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับเอาไว้สำหรับยึดน็อต ถ้าเราไม่เจาะน็อตก็จะมีบ่าที่รองรับได้น้อย